เด็กๆ ทำอะไรกันอยู่ครับยูทำอะไร ยูทำอะไร เอาทำอะไร ทำอะไร ใจเอ๋
ไปแล้ว
ไปเที่ยวกันไหม
บึ้ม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 
ไปเที่ยวกันไหม
ไปเที่ยวกันไหมไปเที่ยวไหมคร
ไปเที่ยวั
บ
เราวันนี้เรา
วันนี้วันหยุดนะ
นี่มันหยุด ไปอะไรกัน
ตอนไหนอ่ะ
ไปกินอะไรดีวันนี้ แม่พาไปกินข้าวนอกบ้าน
อยากกินอะไรลูก
กินอะไร พี่ใจอยากกินอะไร
พี่ชายกินอะไร
ชาบู
เย้
<laughs> พี่ใจอยากกินชาบู
กินอะไร
แต่ว่ากินอะไร
ปูอัดครับ
อยู่นะ ปูอัดอีกแล้ว ไปกิน ไปกินปูอัด
กินกว่า
อยู่ร้านชาบู
ร้านชาบูเหรอ
จะโอ้โห จะกิน โอ้ใช่เหรอ ไปแล้วจะกินเหรอสายฟ้านะ
เออกินไหมชาบูกินไหม
เออ
วายุขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
วายุ วายุ
ขอบคุณครับสูงขอบคุณครับสูงขอบคุณครับขอบคุณครับก่อน
กินอะไรหนูจะกินอะไร
มัน
มามัม
มามานี่ไง
มามัมอัม
เออ ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับยัง
เก่งยังเลย
ปรบมือ ปรบมือเยี่ยม
<laughs> วันหยุดค่ะพี่น้องค่ะว่าสิพาเด็กหน่อย
มามามา
ไปเลาะจ้ะ ก็เลยมาถามเพิ่นว่าสิกินหยังกันน้องจาอยากกินชาบูว่าซั่น งั้นไปกินชาบูกันเนาะ
โอเคครับผมไปกินชาบูไหม
โอเคไหมคะ
ไปกินชาบูกัน
โอเค
อ่า
แต่อย่าลืม
ครับ อย่าลืมเลยครับ
อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ กด กดติดตามแล้วก็ กดช่องกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ไปไปเดี๋ยวเราจะไปกินกัน
<laughs> ไปค่ะไปกินชาบู สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ เบียร์กับหนุ่ยกับสิพาเด็กน้อยนะคะ มากินชาบูค่ะ สิเป็นหั่นชาบูซูชิเด้อค่ะพี่น้องคะแล้วก็สิไม่อ่าซาซิมินำค่ะพี่น้องคะ มีอาหารหลากหลายค่ะ มีทั้งซาซิมิเนาะค่ะพี่น้องคะ ซูชิค่ะ สั่งมาหลายแรงค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้น้องจ๋าก็จัดการต้มค่ะ <laughs> สั่งหลายแรงค่ะ สามชั้น สามชั้นแบบนุ่มๆเลยค่ะ อืม อ้ำ <laughs> น้องจ๋ามักแรงค่ะพี่น้องค่ะ ร้านนี้ น้ำซุปเบียร์สั่งมาสองแบบค่ะพี่น้องค่ะ จะเป็นน้ำดำแล้วก็น้ำต้มยำค่ะพี่น้อง สิมี ทางร้านเขาสิมีพริกกระเทียมให้พร้อมค่ะ ผู้ใดมักกินรสจัดก็จัดไปเลยค่ะ แบบนี้ อ้ำ พริกกระเทียมมันจะชูรสน้ำจิ้มขึ้นไปอีกนะคะ อันนี้สิเป็นสันคอหมูเด้อค่ะพี่น้องค่ะ จุ่มลงไปเลยในน้ำต้มยำ อื้อหือ กลืนน้ำลายค่ะพี่น้องค่ะ น่ากินมาก อันนี้จะเป็นราคาสองร้อย อันนี้สองร้อยกว่าบาทนะคะ เบียร์เบียร์ก็จำไม่ได้ หัวละสองร้อยกว่าบาท เด็กร้อยกว่าบาทค่ะ เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะทุกคน ร้านนี้จะอยู่ในบัวขาวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กุชินาลายเฮาค่ะ ก็จะมีร้านชาบูอร่อยๆ ไม่จำกัดเวลานะคะ อื้อหือ ดูสิ น่ากินมาก อยากบอกว่าเนื้อเขาดีมาก หมูเขาดีมาก สามชั้นเขาแบบว่านุ่มมาก ละลายในปากเลย อืม อ่ำ <laughs> ฟินแห้งค่ะ น้องจ๋ามักแห้งค่ะ ซูชิ ซูชินี้เราจัดไปประมาณสี่ถาดนะคะ สี่จาน อืม แล้วก็สั่งไอ้ตัวกรอบๆโรยมาอีกต่างหาก อื้อหือ ไข่ต้มค่ะ หน่วยเพิ่นก็สิโดบแหน่จักหน่อย <laughs> สองลุงหลานเพิ่นค่ะ แต่ว่ายอมรับว่าซูชิเพิ่นอร่อยดีค่ะพี่น้องค่ะ จัดสาหร่าย ยำสาหร่ายไปอีกคำหนึ่ง ใหญ่ๆไปเลย เบียร์ก็สิเป็นมือกล้องเนาะค่ะ ก็สิบ่ค่อยได้อยู่ในกล้องปานใด สิเป็นคนถ่ายให้ค่ะ อืม เห็นแล้วก็ยังอยากกินอีกอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ วันหยุดค่ะ ก็เลยพาเด็กน้อยออกมากินมาเที่ยวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สามชั้นไปอีกคำหนึ่ง ซูชิจ้ะ ข้างในมันจะเป็นกรอบๆ อื้อหือ กุ้งนี้ก็แบบสั่งไม่อั้นเลยนะคะ รวม รวมอยู่ในราคาเดียวแล้ว แต่ส่วนซาซิมินี่คือจะสั่งต่างหากนะคะ ใครอยากกินก็คือสั่งต่างหาก ในส่วนของซาซิมินะคะ อันนี้ก็จะเป็นแซลมอนนะคะ อันนี้ก็คือสั่งต่างหากก็คือเพิ่มเงินนะคะ จะเป็นเมนูอาราคาร์ทนะคะ ทุกคน คำใหญ่ๆไปเลย อืม ซาซิมินี่ สองคำ สามคำไม่เคยพอนะคะ เพราะว่ามันอร่อยมากเนาะพี่น้องเนาะ น้องจาก็อิ่มแล้วค่ะ เพิ่นก็เลยได้มาตักไอติม อยากกินไอติมว่าซั่น ไอติมก็มีหลายรสค่ะพี่น้องค่ะ มีวานิลา มีช็อกโกแลต แล้วก็มีสตรอเบอรี่ค่ะ แล้วก็จะมีท็อปปิ้งต่างๆด้วยนะคะ แต่ว่าเบียร์ไม่ได้ไปถ่ายมาเนาะ จะมีพวกวุ้น แล้วก็จะมีเป็นพวกผลไม้นะคะพี่น้องค่ะ มี อ่า น้ำแข็งใส ส่วนน้ำก็จะเป็นแบบรี รีฟิลด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ก็จะมีแตงโม วาอยู่มักแห้งค่ะ มักกินแตงโม กินไปบักหลายหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็สิพากันทั้งอิ่มทั้งจุกกันหลายเติบค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ากินไปหมดเยอะแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ก็อิ่มกันแล้วนะคะ ถ้าผู้ใดอยู่ใกล้ๆเมืองบัวขาวเนาะค่ะ กุชินาลายก็เข้ามากินกันได้นะคะ ร้านชาบูล็อก ชาบูซูชิค่ะ เพราะว่าร้านนี้เจ้าของร้านก็น่ารักแล้วก็พนักงานบริการดีค่ะพี่น้องคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ